การเป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และน่ารัก ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณมีหรือไม่มีในกระเป๋าเงินเลย คุณลักษณะเหล่านั้นมาจากจิตใจของคุณ การเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และสูงส่ง ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณมีหรือไม่มีในบัญชีธนาคาร คุณลักษณะเหล่านั้นมาจากสิ่งที่อยู่ภายในจิตวิญญาณของคุณ การคิดว่าเงินจะทำให้คุณเป็นคนดี หรือไม่ก็เป็นคนเลวอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการคิดแบบเลือกทางใดทางหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการถูกตั้งโปรแกรมขยะ ที่ไม่ได้ช่วยให้คุณมีความสุขหรือประสบความสำเร็จได้เลย การคิดแบบนี้ไม่ได้เกิดประโยชน์แก่คนรอบตัวคุณเลย โดยเฉพาะกับลูกๆของคุณ ถ้าคุณยืนกรานอย่างหนักแน่นที่จะเป็นคนดี ก็จงดีพอที่จะไม่ถ่ายทอดความเชื่อที่บั่นทอนกำลังใจตัวเองไปสู่คนรุ่นต่อๆไป